เยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน
โทษ
12 ปี คู่ที่ 17 18 รอบรองชนะเลิศ รายงานตัวค่ะ เยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 12 ปี คู่ที่ 17 18 รอบรองชนะเลิศ รายงานตัวค่ะ
สวัสดีครับ เราจะมาชมรุ่นทั่วไปนะฮะ ระหว่าง คุณสุชาติ กับแอด Vbac
ของพบณวิชาบัวสุวรรณ บริเวณรายงานตัวค่ะ
รอบนี้เป็นรอบ
ของพบณวิชาบัวสุวรรณ
8 คนนะฮะเอาเข้า4คนในรุ่นทั่วไป
บริเวณรายงานตัวค่ะ
สำหรับแอดนี่เป็น ครูสอนปิงปองอยู่ที่ สนาม Vbac นะฮะ นักกีฬาลงสนามมาแล้วนะครับ สวัสดีคุณซาบีนนะฮะ อยากจะได้เห็นคุณซาบีนเข้ามาอยู่ในสนามบ้างนะครับ
ประเภทชายเดี่ยวอายุ 50 ปีขึ้นไป คู่ที่ 19 20 รอบรองชนะเลิศรายงานตัวค่ะ ชายเดี่ยวอายุ 50 ปีขึ้นไป คู่ที่ 19 และ
ตอนนี้อยู่ในรอบ 8 คนนะครับ
20 รอบรองชนะเลิศ
เอาเข้า4คน หมายความว่าคนที่ชนะในรอบนี้ก็ได้รางวัลแน่นอนฮะ ติด1ใน4แล้ว ในรุ่นทั่วไปนะครับ คุณสุชาติเสื้อสีน้ำเงิน คุณแอดเสื้อสีแดงเลือดหมู สังกัดทีม Vbac คุณสุชาติน่าจะสังกัดทีม ยาสก้านะฮะเห็นใส่เสื้อยาสก้ามา เดี๋ยวเราจะได้ชม การเล่นของ วัยรุ่นหนุ่มๆดูบ้างนะฮะ เลือดใหม่ของวงการปิงปองนะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดด้วยนะครับคุณเอกกีรติวรสุขศรีกรรมการกลางสมาคมนะฮะ เจ้าของผู้ผลิตโต๊ะปิงปองวาก้าโต๊ะปิงปองที่ได้มาตรฐานคุณภาพดีนะฮะ ที่ใช้อยู่ในฮอลล์ในสนามแข่งทั้งหมด 12 โต๊ะนี่ก็คือโต๊ะวาก้า ทั้งหมดนะฮะ ผิวหน้าเคลือบเมลามีน เรามาดู เริ่มกันนะครับ เกมที่1แอดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ นำไปก่อน 1-0 นะครับ2-0 สุชาติเสิร์ฟ
ประเภทหญิงเดี่ยวอายุ 40 ปีขึ้นไปคู่ที่ 21 รอบรองชนะเลิศรายงานตัวค่ะ
1-2
คู่ที่ 21 รอบรองชนะเลิศรายงานตัวค่ะ
2เท่ากันครับ เล็ด3-2 3-1 แอดนี่เด็กสร้างของ Vbac นะครับ ซ้อมกับคน ดังๆหลายคนนะฮะแอดเป็นผู้ซ้อมให้กับพวกบอลภาคภูมิ2-4ครับ2-5พวกเด็กนี่แต้มเขาวิ่งกันไวนะครับ จับตามต้องดูดีๆมันกระพริบตาไม่ได้ เล่นกันไวมาก 5-3 สวยมากโอ้โหลูกนี้ติดเน็ตซะก่อน 5-4 ครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะครับ คู่แมตช์ดีๆไม่อยากให้พลาดนะฮะ5-6 7-5 ครับ8-5 8-6 เปลี่ยนเสิร์ฟ 6-8 สุชาติเสิร์ฟ สวยมากครับแอดแบ็คแฮนด์ลูกนี้ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ อันนี้คือรุ่นทั่วไปนะฮะ รอบ8คน เข้าใครเข้าไปก็จะเหลือ4คนใครชนะก็เข้าไปอยู่ในรอบ4คน โอ้ยลูกนี้สวยครับโอ้แบ็คแฮนด์มาแอดรับได้ แอดโต้กลับไปติดเน็ตออก แอดขึ้นนำฮะ17ครับ สวย 11-7 ครับเกมที่1แอด Vbac ชนะไป ในสกอร์ 11-7 เดี๋ยวเรามาชมเกมที่2กันต่อครับ ตอนนี้ ให้นักกีฬาพักสักครู่ ขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดครับคุณวิเลิศประพันธ์วัฒนะอดีตเยาวชนทีมชาตินะฮะ เจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0816455103 ที่ขาดไม่ได้คือเครื่องยิงอัตโนมัตินะฮะโอกิ เครื่องยิงชนิดนี้สามารถปรับน้ำหนักลูก backspin นะฮะได้ทุกระดับกำหนดจุดตกได้แม่นยำแข็งแรงทนทาน ลูกไม่ติดเครื่องง่ายๆนะฮะ ไม่เคยติดเครื่องเลยก็ว่าได้เพราะว่าผมใช้เองแล้วก็ขายเอง มาชมเกมที่2กันต่อครับ สุชาติเสิร์ฟ แอดนำไปก่อนนะฮะ โอ้ยลูกนี้เหนียวจริงๆเหนียวจริงๆโอ้เสียหลักครับแบ็กกลับไป เสียหลักลูกนี้ถ้าฐานดีๆก็น่าจะลง สวยสวยครับสวยโอ้แบ็ค แอดเข้าแบ็คแฮนด์ครับ สุชาติตามกลับมาเก็บลูกไม่ทัน สวยครับ สวยครับแอดเข้าแบ็คแฮนด์อีกแล้วโอ้ 4-0 ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ 0-4 สุชาติเหนื่อยแล้วครับเป่าปากแล้ว โอ้ 1-4 ครับ 5-1 จะแข่งอ่ะ เดี๋ยวไป โอ้ แอดไวจริงๆทั้งแบ็คทั้งโฟ คล่องจริงๆครับ 6-1 ครับ 7-1 สกอร์ไหลใหญ่แล้วครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ 1-7 สุชาติเสิร์ฟ 8-1 8 8-2 ครับ เดี๋ยวจบคู่นี้เราจะมาชม แชมป์50 ปีคนล่าสุดนะฮะโอซื้อสมชาย จะ เจอกับคุณติ่ง ทีมตำรวจโอซื้อสังกัดทีมไทยรุ่งนะฮะ คุณติ่งทีมตำรวจ เกินให้ดูก่อนแต่ว่าผมจะตัดคลิปไปแล้วหลังจากจบคู่นี้จะตัดไปก่อนแล้วก็จะ เริ่ม ไลฟ์ใหม่ ติดตามไปนะอย่าให้พลาด วันนี้สนุกสนุกทั้งนั้นครับ คู่ชิงกันทั้งนั้น เกมที่2แอชนะไป 11-3 ขาดขาดเกมนี้ชนะขาด ไม่ค่อยมีปัญหาคู่นี้คะแนนห่างกันเยอะ แต่ใครที่เข้ามาอยู่ใน8คนของรุ่นทั่วไปได้ก็ไม่ใช่น้อยครับเพราะว่า งานนี้คนแข่งเยอะรางวัลให้เยอะ ก็จะมีนักกีฬาเข้ามาลงสมัครเยอะ ถ้วยใบเบอร์เริ่ม สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะฮะงานนี้คืองานแข่งของสโมสรโรตารี่ครั้งที่2ครับ ครั้งแรกมีมาเมื่อสัก3 ปีที่แล้ว แล้วก็หายเงียบไป แอดที่นำ 2-0 ครับ เดี๋ยวรอโต๊ะนี้ไหม ถ้าโต๊ะนี้นะมันจะแสงเข้า โต๊ะนี้จะเสร็จแล้ว ผมจะได้ถ่ายพอดีไงรอโต๊ะนี้ดีกว่า ไม่แอมชนะอยู่แล้ว 2-0 อยู่แล้ว 3-0 อยู่แล้วโต๊ะเนี้ย รอแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีหรอก ต้องให้นักกีฬามาเล่นโต๊ะนี้ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้อง ย้าย กล้องไปมาแล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดเขาแข่งเราก็จะ ได้ชมมันตั้งแต่เริ่มแรก 3-0 แน่นอนไม่ต้องกลัว 5-2 ครับ แอดนำอยู่นะฮะ 2-5 สุชาติเสิร์ฟ 6-2 เดี๋ยวถ้าผมตัดคลิปไปปุ๊บก็รอต่อไปเลยนะครับจะได้ชมโอซื้อ แชมป์คนล่าสุดรุ่น50 ปี สังกัดทีมไทยลุ่ง กับ คุณติ่งนะฮะ ทีมตำรวจในรุ่น50 ปีนะฮะ8 คนเหมือนกันครับเข้า4 คน อย่าให้พลาดชมนะครับ สวัสดีครับ ท่านนะครับ29ครับ ถอดใจแล้วครับสุชาติ 2-10ครับ12เปลี่ยนเสิร์ฟ แรลลี่กันแล้วครับเกม13 11-3ครับ แพ้ชนะไป 3-0 เซตครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเดี๋ยวจะชมกันต่อไปเลยครับระหว่างโอซื้อ กับคุณติ่งนะครับ